ถ้าสมโพช ไม่ได้ไปบาร์เหล้าในวันนั้น เราคงได้เห็นเขาเต้นเพลงแจ๊สที่เขาชอบในตอนนี้ โอเค ในเรื่องนี้เราจะแบ่งกลุ่มคนออกเป็น2กลุ่ม กลุ่มแรก คือกลุ่มคนผลิตสื่อ คุณเจอเพื่อนครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ เพราะเรามีเพียงแค่ชีวิตเดียว พบกันเพียงแค่ครั้งเดียว เราจึงอยากให้คุณเจอเพื่อน เบียร์ไอเบกเซอร์สนับสนุนให้ทุกคนเจอเพื่อน กลุ่มคนผลิตสื่อ ที่มีสิ่งผิดพลาดเล็กๆเกี่ยวกับจรรยาบรรณของสังคมอยู่ในหน้าที่ แม้มันจะเป็นความผิดพลาดแต่มันก็อาจจะทำให้พวกเขา ประสบความสำเร็จ แบบไร้จรรยาบรรณ
นี่คุณ ทำไมถึงทำงานชุ่ยแบบนี้ ชุ่ยไม่พอแถมยังเลทอีกต่างหากรู้ไหมผมโดนลูกค้าด่า และลูกค้าได้ขู่เอาไว้ ว่าถ้างานเราเป็นแบบนี้นะต่อไปเขาจะไม่ใช่บริการเราแล้ว
แต่สำหรับคนอีกกลุ่ม กลุ่มคนทั่วไปที่เป็นผู้รับสื่อ
ผมคงต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะผมเคยเตือนคุณหลายครั้งแล้วคุณไม่เข็ดสักที
ความผิดพลาดเล็กๆซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับระบบจรรยาบรรณ
เดี๋ยวนี้ผมจะหักเงินเดือนคุณ 5% และนี่คือโอกาสครั้งสุดท้ายของคุณนะ
อาจนำมาซึ่งความเครียด เก็บกด
หากคุณยังอยากทำงานอยู่แล้วก็
เก็บกด
ตั้งใจทำงานมากกว่านี้
และทดแทนด้วยบางสิ่ง บางสิ่งที่เป็น ค่านิยมที่ถูกชักจูงได้โดยง่าย ซึ่งมันไม่ใช่การแก้ปัญหาหรือส่งเสริมได้ตรงจุดเลย และค่านิยมที่กล่าวมานั้น มักจะทำให้คนกลุ่มแรก ประสบความสำเร็จ
โอ้ยเมาเว้ย โอ้
ไม่ติด
ย บอกนะมาเสียอะไรตอนนี้เนี่ย เป็นไร
อ้าว
โอ้โห
เนี่ย
กุญแจ
ก็เมาไง คนกลุ่มแรก อาจไม่ได้รู้ตัวเองเลยว่า
เราได้ทุนมาทำใหม่แล้วนะ
พวกเขา ได้ทำให้เกิดการสูญเสียต่อสังคมมากเพียงใด และพวกเขา จะยังเดินหน้าทำสื่อแบบนี้ต่อไป โดยที่ไม่ได้สำนึกรู้เลยจริงๆ